น้ำอัดลมมันกัดกระเพาะนะเว้ยเราทำไงดีวะที่จะช่วยพี่ชาร์ปอ่ะ
เกาจิ้งจกใส่ไปในแก้ว
เหนื่อยเหลือเกิน พี่ชาร์ปเป็นอะไร พี่ชาร์ป อะไร
ออกไป โอ้โหหลังแทบพัง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีญาติโยมก็ไปไหนหมดก็ไม่รู้เลิกเป็นดีกว่าพระปลอมเนี่ย
ไม่มีคนใส่บาตรเลย
ใช่
โอ้แล้วรอกิจนิมนต์เนี่ยงานบุญงานบวชงานศพไม่มีใครมาเลย
โอ้ ไม่มีไง
โอ้เลิกเถอะ
เลิกเลยเหรอ
ร้อนอ่ะเหนื่อย เฮ้ยรอแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวเอาของแก้ร้อนมาให้ นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้ำเปล่า
ไม่เวลาอย่างนี้ต้องน้ำอัดลมกินแล้วมันซาบซ่านถึงหัวใจเลยทีเดียว
พี่ชาร์ปแต่ว่าน้ำเปล่ามันจะเป็นต่อร่างกายนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากินน้ำลมดีกว่ากินน้ำเปล่านี่ไม่กินมัน7 ปีแล้วไม่เอาไม่เอา
ร้อน
นี่มันต้องกินแบบนี้
โอ้โห
ฟองทุ่มๆเลยทีเดียว สดชื่น สดชื่น
เฮ้ยอาร์ต พี่ชาเขาไม่กินน้ำเปล่าเลยว่ะกินแต่น้ำอัดลมอ่ะน้ำอัดลมมันกัดกระเพาะนะเว้ยกูกลัวว่าพี่ชาอ่ะคงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วแหละเราทำไงดีวะที่จะช่วยพี่ชาอ่ะ
อ๋อ กูคิดออกแล้ว ทำมา
เด็กพวกนี้ไปไหนกันเนี่ยไปไหนก็ไม่บอกกลับมาเดี๋ยวฟาดให้ตูดลายเลย
นี่จิ้งจกของเล่น อันละ10 บาทเองนะเว้ยมันจะช่วยทำให้พี่ชาร์ปอะเลิกน้ำอัดลมได้เลยนะนี่มีหนูด้วย
แล้วมันจะใช้ยังไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอดูตามมา
หืมเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยซ้ายก็หวานขวาก็ซ่าซ่า ลูกรักทั้งสองคนเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูอ่ะจะเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะให้พี่ชาร์ปอ่ะออกห่างจากน้ำอัดลมมากที่สุด แล้วมึงอ่ะ ก็เอาจิ้งจกใส่ไปในแก้ว
เฮ้ยได้
แล้วพอพี่ชาร์ปกินไปอ่ะเจอจิ้งจกดีนะพี่ชาร์ปจะไม่กินน้ำอัดลมอีกต่อไปเลยเว้ย
เจ๋ง
จัดไป
จัดไปมา
เอ้ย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  เฮ้ยพี่ชาร์ปไอ้ด่างข้ามรองเท้าพี่ไปแล้วอะ
เฮ้ยไอ้ด่างนะไอ้ด่างเดี๋ยวก่อน
พี่ชาร์ปมาเร็วมาเร็ว ดูดิ
นี่ไง แกต้องจมไปกับน้ำซะ
มันหายไปไหนของมันวะ
เอ้ารองเท้าพี่ก็อยู่นี่นี่
เอ้าสงสัยผมมองผิดอะพี่โทษทีพี่โทษทีพี่ โทษทีพี่
ไอ้อาร์ตจิ้งจกมันคลานขึ้นมา
โอ้ยพี่ชาเห็นแน่เลยอะ
ชื่นใจ เหมือนมีวุ้นด้วยเคี้ยวหนึบนับหนึบนับ
เฮ้ยไอ้อาร์ต เช้ากินจิ้งจกทั้งตัวเลยว่ะกินเป็นวุ้นเลยอะ แล้วทำไงต่อเนี่ย
มันต้องมีแผนสอง <laughs> เนี่ยเมื่อจิ้งจกมองไม่เห็นใช่ไหม ต้องเจอไหม หนูปอม เห็นนี้แหละเห็นแน่นอนอ่ะเอาไป
โอเค
เดี๋ยวกูไปรอแป๊บ
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชาร์ปไอ้เงาเอารองเท้าพี่ไปอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เงาเขาก่อนเอาปลาทูพี่ช้าไปเอานี้เอาอะไรไปอีกเนี่ยเฮ้ย
เงาพี่
ไหน
<laughs> สีดำเหมือนน้ำอัดลมด้วย เจ้าหนู แกลงน้ำไปซะ
ไหนวะไอ้เงาอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
แล้วสรุปมันเอาอะไรไป
จำไม่ได้อะโอ้โทษพี่โทษ อันนี้แหละยังไงก็ต้องเห็นหนูแน่นอน
แก้วนี้มีวุ้นด้วย
เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ชาร์ป พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ชาร์ป
เป็นไรพี่
เป็นไงบ้างพี่ พี่ชาร์ป
เฮ้ยพี่ชาร์ป
เอาก้มลงก้มลงก้มลง
ก้มเหรอ
มันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมมีหนูอยู่ในแก้ว
ไอโดเป็นคนเอาไปใส่ในแก้ว
ก็มึงอะเป็นคนสั่งกู
มึงแต่มึงเป็นคนไปใส่อะ
มึงอะไร
มึงนั่นแหละ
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 นู่น ทั้งคู่นั่นแหละ ไหนลองเล่ามาสิมันเกิดอะไรขึ้น พี่ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะการแกล้งกันแบบเนี้ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะการมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอ่ะมันไม่ดีเลยนะการแกล้งกันแบบเนี้ย
ขอโทษครับ
พี่จะพยายามกินน้ำอัดลมให้น้อยลงนะ
ครับ เฮ้ยพี่นั่นมันน้ำอัดลมเฮ้ย
แล้วกิน แล้ว